คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม main เกมหลักของเราว่ะ ไวกิ้งกับงบ 350 ซึ่งต้นเกมมันทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้คุณผู้ชม ต้องเล่น ต่ำสุดเลยนะ 250 ตรงนี้คุณผู้ชม เหลือไว้ 100 แล้วกัน หวังว่าจะได้7คู กำลังจะบอกว่า7คูณ3ก็พอแล้ว อ่ะ กลายเป็นว่า ไม้แรกโดนตั้งแต่หมุนแรกเลยอ่ะ มา100ตรงนี้คุณผู้ชม จะรอดหรือเปล่านะ โอ้แล้วเบ็ดต่ำสุดนี่มัน10 บาทนะค่อนข้างที่จะลากเลือดพอสมควรนะ ไอ้หยา ขอให้รอดนะ ขอเด้งกลับไปสัก200ก็ได้อะ ตอนนี้คือเราต้องหนีให้ได้นะ โอ้ต้นเกมก็แย่แล้วอะ โอ้ค้อนมาสวยจัดแล้ว โอ้อ้วนส้มโอเคอยู่ ปกติมันจะเป็น A เป็น J ไง อ้วนส้ม600ขึ้นมา เอาไงวะ ขอหมุนไปสักพักหนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมยังไม่ค่อยอยากจะเข้าไปซื้อว่ะ วันนี้หมุนนอกอาจจะมาก็ได้นะ เงียบแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้สวยนะ ถือว่าเรายังหมุนได้ยาวๆอยู่ฮะโอ้เป็นเจเมื่อกี้ ค้อนมาสวยนะ แต่ว่าช่องแรกไม่มีอะไรให้เชื่อมอะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Baby Hot Spin อีกเช่นเคยเนาะวันนี้อยู่กับพี่เหมียวคนดีคนเดิมนะจ๊ะใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยโอ้โหไวกิ้ง2ตัว ถ้าเป็น free spin เข้าตอนเนี้ย น่าจะ work เลย พี่เหมียวจะลองหมุนดูแบบสุดๆไปเลยนะ ถ้ามานะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันจะหมุนง่ายกว่าซื้อเองคุณผู้ชม เป็น Q ไหลต่อปะเป็น J อ้วนส้มโอ้มาบ่อยนะ สักพักนะอาจจะเข้าไปซื้อคุณผู้ชม ข้างนอกตอนนี้เริ่มจะเงียบๆ ได้อยู่โจรสลัดสาว แต่ก็วิน80นะเมื่อกี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายอะ ในกรณีข้างนอกเนี่ยถ้าจะแตกสวยๆเนี่ยมันต้องเป็นค้อนแบบเนี้ย ไม่ต้องไปลุ้นอีกว่า มันจะเป็นตัวแพงหรือเปล่าแต่ว่าเงื่อนไขคือต้อง combo ด้วยไง ถ้าไม่ combo แบบไหลๆก็ยากฮะ แต่ในกระเป๋าตอนนี้เราขึ้นมา600นะ ถ้าซื้อ 2 2 2 4 2 3 6น่าจะได้2ไม้ตกประมาณ2ไม้ ดูทรงจะไม่มานะ free spin อุ้ยไหลเก้า อ้วนส้มใหม่แล้วว่ะ วันนี้วันของอ้วนส้มโอแล้วเป็น111นะ ขึ้นมา700ฮะ ไม่กล้าซื้อ500เอาจริงๆนะ พูดตามตรงว่า ไม่กล้าจริง โอ้โหขนาดกูทีเผลอแล้วนะเนี่ย กูแบบทีเผลอแล้วเนี่ย อ่ะ มันต้องมาแล้วจริงๆมันต้องมาแล้ว มันจะ3ไม้ติดไม่ได้นะ โอ้ กลับมาลูปเดิมอีกแล้วกู ปั่นนอกกันต่อคุณผู้ชมยาวๆ เหลือ150ด้วยอ่ะ โอ้ซื้อ2รอบ3รอบ หมุนยากหมุนเย็นจริงๆนะ เอาจริงบทมันจะไม่ให้มันก็ แบบนี้นะ แดงรัวๆฮะ โอ้แล้วกลับมายากด้วยอ่ะ เหลือ80 90กลับมายากละ แต่มันก็ มันน่าเกลียดไปอ่ะเอาจริงๆนะ มันแดงถี่เกินอ่ะ อย่างน้อยก็7คูณ3ไม่ได้เล่นบ้าง แต่ไม่ให้ฮะ คิดเอาสภาพ แต่วันนี้อ้วนส้มออกบ่อยนะ แต่ก็ยังว่าฮะจบแล้ว หมุนไม่ได้ก็จบไปเลยอ่ะ ประมาณนี้คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มา350กับที่8บาทโอ้โห แต่ก็ไม่ได้เจ็บอะไรนะก็ชิวๆขำๆไปนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบฝาก กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ